สุดจริงๆประตูเมื่อกี้นะครับ ประตูบอกว่ากูเองโตเตี้ยอยู่สูคือปล่อยเขายิงได้จังไดประตูบอกนะประตูแปลงยาวบอก กองเชียร์แปลงยาวเสียงดีแท้ บอลยังอยู่ที่แปลงยาวแปลงยาวว่าไงอยู่ฝั่งขวาฝั่ง โต้สองยิงเก่งนะใช่ไหม เปิดโอ้โหอย่างนี้บอกว่า กัดเราบอกว่ายิงอย่างเงี้ยขอให้ยิงอีกสักร้อยลูกเถอะยิงมาเถอะกัดบอก เออใช่นะทุกคนเปลี่ยนจากปอโต้เป็นโฟโต้ดีกว่าไหมจำยากเลยมันมันซ้ำกันสองคนอ่ะ นี่เจ้ากล้อง มาที่กลางครับ thank you ปนวัฒน์ thank you ว่าไงนะครับ thank you กับตันแตง นะครับ โด่งโด่งไปที่กัดฟี่แม่นจัดกัดฟี่ว่าไงลูกปอโต้ขอบอลอยู่นิดเดียว กัดฟรีได้บอลเปิดเจ้าติดผู้เล่นของแปลงยาววิทยาคม จะเป็นลูกทุ่มจากข้างสนามของหมอนทองวิทยา นะครับ โอ้ยลมแห้งครับ หนาว thank you thank you thank you ว่าไง thank you thank you โอ้โหทักษะเหนือล้น thank you สุดยอดเอ้ยยังไง ไม่เข้าใจกันครับทุกคนลูกนี้โอ้โหเป็นการเปิดยาวมาของ โอ้ยไงกัดกัดโอ้โห โอ้ลูกนี้นะครับ กัดฟรีตะคุบบอลไม่ได้นะครับน้องน้องกัดนะมีแผลอยู่ตรงเลยเลยตูดมานิดนึงนะคนเป็นแผลอยู่เนี่ยยังเพิ่งตกสะเก็ดเองครับน้องคงแบบ น่าจะแยงแยงอยู่แหละ แผลไม่หายนะครับ ไม่รู้ไปเอาหมูแดงมาจากไหนนะเพิ่งตกสะเก็ดนะครับโดยเฮ้ยยังไงลูกยังไงปะมันอยู่ยังไงลูกยังไงยังไงยิงยิงไม่ยิงไม่ยิงส่งคืนมาโอ้โห บอลอยู่ที่แปลงยาวเป็นเป็นฝ่ายบุกบ้างแปลงยาวมาไงสับหลอกให้เพื่อนมาไงกัดฟี่คืนมาที่เจ้ากล้องเจ้ากล้องมองเห็นเพื่อนแล้วไปที่กลางที่ปอโต้ปอโต้กระชากลักเดินขึ้นไปข้างหน้าปอโต้ว่าไงปอโต้มาที่กัดฟี่ฝั่งฝั่งซ้าย กัดกัดมองหาเพื่อนมาอยู่ที่เจ้าแตงเจ้าแตงว่าไงแตงไปที่เจ้า โอ้โหจักไข่บงหูอีก ปัว อือหือจับบอลว่าไงแตง อือแตงก็ลงบอลปอโต้ยิงเรียบร้อย หมอนทองขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยปอโต้ เรียบร้อยทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับสกอร์นะครับขึ้นนำแล้วนะครับผม หมอนทองนำแล้วนะครับหนึ่งศูนย์ครับทุกคน อ่า เอามาแล้วป้อมนาว เตนะครับสามคนกำลังจะเปลี่ยนตัวครับ มาแล้วนะครับ ตัวสีเข็ดลงแล้วนะครับ สามเทพหมอนทองอืม มาแล้วครับผมเจ้านาวลงเรียบร้อยครับ ดาวเตป้อมมาแล้วครับอ่าสามเทพเราลงแล้วรับรองวันนี้มีสิบตัวเอ้าจะบอกนะลงมายิงเลยอ่ะนั่นแน่นิดเดียวนาวเฮ้ยนาว โอ้โห เปลี่ยนตัวลงประมาณสามสิบวิครับเปลี่ยนตัวลงประมาณสามสิบวิบอกแล้วสามเทพลงเป็นประตู อันโถครับลงไม่ถึงสามสิบวิเลยทุกคน ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยบอกเลย สามสิบวิเท่านั้นนะครับนั่งนับอยู่เมื่อกี้นี่ แหม เปลี่ยนตัวลงยิงเลยแหมไม่อยากจะขิงเลย ผู้โหดจริงว่ะ นะครับ น่าจะมายี่สิบวิได้เมื่อกี้ลงไปนะครับทุกคนนั่งนับอยู่เมื่อกี้นั่งนับในใจอยู่ ยี่สิบวิยิง จันนาวครับจันนาวครับสามตัวเทพเทพหมอนทองครับตัวสามตัว secret นะครับ บอกเลยลงไปบอกเลยแปลงยาวหนาวแน่ อืมตอนนี้ก็นั่งหนาวอยู่ข้างบนเนี่ยแอดเนี่ย อากาศเย็นมาก ลมพัดวีวีเลย อืม โอ้โหอาจารย์นาวพักอกแน่นอนว่ะอาจารย์นาว หลวนอยู่ที่พี่แตงพี่แตงมาที่เจ้ายักษ์ พี่เตขอบอลเตว่าไงเจ้าหยองคืนมาที่ยักษ์ยักษ์มองไปที่อ้าวจันหนาวลงมาอยู่ต่ำ จันหนาวว่าไงจันหนาวส่งมาที่เตเตส่งที่จันหนาว one two three four five six seven eight nine ten เกือบเกือบเกือบ โอ้โหเตควายเป็นไงลูกนี้จันหนาวว่าไงเตจะยิงยิงเรียบร้อย โอ้โห บอลอยู่ที่แปลงยาวแปลงยาวได้บอลเบอร์ยี่สิบเอ็ด เล่นกันสั้นๆว่าไงเอ้ยบอกไม่เอามาเอาบอลเลยกูต้องคืนหลังเนี่ยแปลงยาวบอก บอลอยู่ที่ประตู บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูว่าไงมองหาเพื่อน ใครต่อโยนยาวๆไหมยังไงไม่มีใครเอาบอลเฮ้ย ส่งมาที่กลางกัดฟี่เอาอยู่หมาเจ้าอัคนี เอาว่าไงจันนาวส่งมาที่จันเตจันนาวจันเตว่าไงจันเตจันเตฮึบฮึบหนีเป็นไงสเต็ปสเต็ปเทพนะ thank you thank you ก็เทพเหมือนกันนะสเต็ปนะครับเท้าเร็วเหมือนกันเท้าไฟเหมือนกันนะทุกคนนี่เจ้ายักษ์เรานะครับ พ่อหนุ่มไก่ชนแห่งเมืองพิจิตร จันเตเปิดยาวๆไปที่กว้างให้จันนาววิ่งหน่อยโอ้โหไม่ทัน ตอนนี้บอลยังอยู่ที่แปลงยาวนะครับ โอ้โหลูกนี้ one two three four five thank you สับมาไกลๆโอ้ นะครับพี่แตงบอกว่าขอโทษทีเมื่อกี้ไม่ทันจริงๆครับจำเป็นเลยต้องสกัดนะครับ พี่แตงบอกขอโทษขอโทษ
หน่วย หน่วยพยาบาลของแปลงยาวครับมาแล้วครับ
ไม่รับ ครับใครโทรเข้าไม่รู้ทุกคนเจ้าหนี้โทรเข้าเครื่องแอด นะครับแอดบอกว่าติดไลฟ์สดอยู่รับไม่ได้ต้องขอโทษที
ก็เป็นฟรีคิกระยะได้ลุ้นพอได้ลุ้นอยู่นะครับ
ครับฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับทุกคนนะครับฝากกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เมื่อกี้เจ้าหนี้โทรมาจะรับก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาทวงหนี้ครับ กำลังไลฟ์สดอยู่อายคน กี่ประตูแล้วครับสองศูนย์แล้วครับ สวัสดี ห้าพัน ท่านนะครับสวัสดี ห้าพัน ท่านทุกคนนะครับเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยทุกคน
ฟรีคิกครับของแปลงยาวพิทยาคม
นะครับ เปิดยาวๆเข้าไปออกข้างบ่ายนะครับไม่มีปัญหายิงได้ถึงร้อยลูกกัดบอกมาเลย
ไม่เข้ากรอบนะครับ
อ่าทุกคนพี่ออฟมาแล้วนะครับนี่พี่ออฟมาถึงแล้วทุกคนพี่ออฟมาถึงแล้วนี่นี่นี่พี่ออฟมาถึงแล้วนะครับไปดูช่องพี่ออฟได้นะทุกคนนะครับ
นะครับมาใน
พี่ออฟไลฟ์แล้วดูช่องพี่ออฟได้ทุกคนนะครับ ไปกันต่อทุกคนบอลอยู่ที่ เอ่อหมอนทองวิทยาเอาแปลงยาวเปิดโด่งๆมายังไงลูกออโต้ชกออกไปเฮ้ยจานจานว่าไงจาน ยังไงลูกออโต้เอาอยู่ไหมอ้าว โอ้ลุกเร็วจริงๆนะครับลุกเร็วจริงๆ อืม ปอโต้มือไวเมื่อกี้ครับ ไม่ฟาวนะครับผมไม่ฟาวเมื่อกี้ไม่ฟาวครับจังหวะลงผิดท่าเองนะครับอ่า ทุกคนพี่ออฟมาแล้วนะพี่ออฟมาแล้วนะครับไปดูไลฟ์พี่ออฟได้นะทุกคนนะครับ ไม่ไปโอเคครับใครอยากใครอยากสิงสถิตอยู่ในไลฟ์นี้ก็สิงไปนะครับทุกคน อยู่กับแอดจัดไปครับ